มีหน้าใส่บ่ละบาด บ่ได้ละ ตัดไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พามาส้มรถเล่นขี้ตมครับ
ก็เพี้ยนหมอดึงยอดให้พี่แล้ว
ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เมฟเอดเลดพี่น้อง ของผู้ใดไหนของป๋าเงินบ่
หาเงิน
โอ้ เอลห้าศูนย์หนึ่งแปดครับของป๋าเงินครับ
แค่แล้วยากน้ำมูดึงอยู่นี่เป็นชั่วโมงเดี๋ยวบ่ขึ้นอยู่นี่
เรียบร้อยเลยครับปุ่น
ร้านแต่บัน
มิด
พี่เท่าเนี่ยมันได้พี่เท่าสลิงมาจังสี่มีมาบ่บุเนาะ
ล่อเลยทั้งหลัง
มีแล้วเขาบ่
ลูกเฮาหรือเฮาก็เตรียมพร้อมไม่ได้ตอน
เขาบ่ฮู้จักเขาบ่เตรียมพร้อมเลย
เจ้าของเฮาเดินมาเตรียมพร้อมอยู่นี่ครับว่า
เอา เอาสามสิบหก อ่าศูนย์แปด เอส พี มาดึงนะครับของเสียลิง รถไถคันนี้ลิงครับ เด้อพี่น้อง ยังบ่ท่านขึ้นครับ เนี่ย หน้าไผล่ะหน้าตอตุบ่ หน้าอบตตุเนาะพี่น้องนี่ สลิงต่อแล้วสองเซนครับ เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ของป๋าเงินครับนี่ มิดเลยพี่น้อง มือใหม่ครับ ธรรมดาเนาะครับมือใหม่ อ่า ก็สิย่ำเที่ยวย่ำเที่ยวย่ำอยู่หม่องเก่าเนาะพี่น้อง แกก็เลย เรียบร้อยเลยครับ เอามาดึงสองคันครับยันมาห้าสิบเอ็ด อ่า เอ็มยูของ สอเจริญชัยนะครับเพิ่นมาซอย อ่ะลองเบิ่งครับเดี๋ยวมันสิขึ้นบ่ เพิ่นกำลังโซเฟอร์กำลังเอาโซ่มาสลิงไหมเพราะมันโซ่ อ่ะเดี๋ยวจังติดตามพี่น้อง มาจากไส คือได้มานี่
เอาลูกน้องนี่ ป้าหน้าลูกน้องแล้วเลย ออกมาทางนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้วมาแต่ใช่ว่าได้เขาท่ากูแล้วบาดนี้วะ
เลย มาพอดีเห็นเอาเย็นก็เมื่อตายโอ้
ว่าเห็นแล้วว่ามาแต่ใช่มาแล้ว
โอ้ยมาผิดทางผิดทางเด้อว่าจะโค้งว่าจะโค้งขึ้นอยู่
ว้าไม่น่าดึงดูดมา
โด เดี๋ยวเห็นไอ้เรื่องก็ว่าจะโค้งโค้งขึ้นแล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่ลำ
อืม เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอาขั้นใดดึงนี่
ขยันมากก็ได้
เอาห้าสิบเอ็ดบ่เอาหารถใหญ่รถดึงรถ
ไป ต่ออีกเส้นนึงบ่ละ
เปิดเดียวมันขึ้น
เส้นนึงเส้นนึง
กำลังต่อสลิงอยู่พี่น้อง
เพราะว่าบางอย่างมันง่อยพอดีโอ้สลิงไม่น่าแต่ใส่
จักเส้นละนี่สี่เส้น
พ่อแม่มันก็ได้จังหวะไก่ในห้องไง
ใส่สี่เส้นเลยครับ
ตัว
อ่าบ่สี่กับบ่ได้เนาะครับมันมันลม
ไอ้เรื่องต้องไป
ลองมายืนอยู่ฟังไหหน้าฟังทั้งพี่เบิ้งสิขึ้นบ่
งานเราบ่รู้จักจังหวะพอดี บ่เกิดง่ายๆเด้
โดยเจ้า เอ็ม ยู ห้าสิบเอ็ดเนาะครับเป็นสิเป็นผู้ดึง
จังหวะบ่เกิด
ค่อยพอเสียได้นี่ค่อยผ่านพอเสียตายเลยเอ้ย
แต่ว่าสามสิบหก ขั้นนั่น
ค่อยผ่านพอ พอเสีย
นั่นดึงแล้วครับบ่ขึ้น อ่าลิงครับเนาะครับก็เลยบ่ขึ้นนะ
ไอ้ตัวมูลนะไอ้บ้านเด็ดหน้าเขาแต่บ้านตะกี้ยินแล้วแต่บ้านเนาะ
แมน อันนั้นเที่ยวนั้นว่ามันหาขั้นหกขั้นบ่
ได้ว่าดึงงูดึงดึงกูดึงเกียร์เกียร์ธรรมดา
เออ เอา ลองเบิ่งพี่น้อง ขึ้นบ่ อ่ะต่อสลิงสี่เส้นได้ครับนี่ อ่ะดึงไปแต่พี่ครับ รถป๋าเงินครับสอเจริญชัยจะเป็นผู้ดึงเนาะครับพี่น้อง เอาลองเบิ่ง เอาอืออือ อึบ อึบ ยังครับ ทางคุณต้องเดินไหม เอาลองไหมลองไหม
เขามาดัน เนี่ยเขาจะได้
เอ้าห่วย
ไปเรียกน้ำคนกันนะละจับยังไปไป
ทางคุณเดินหนาอยู่เดินไหม
เขาอยากเรียกน้ำคนไป
โอ้แต่ลิงสี่เส้นยังสิบ่อยากขึ้นพี่น้อง เอาเอา เอาเอาเอาสลิงมาดึงอีกเลยเอาเอาขั้นหน่อยเอาสามสิบหกมาดึงซอย
ว้ายพวกอย่าอย่าพอตาย บ้า
เอา เอาขั้นหน่อยมาดึงซอยขั้นหน่อยดึงซอย
พวกอย่าอย่าพอตาย
เออเอาขั้นหน่อยลงมานี่ดึงดึงซอยกันนี่
อันพวกพวกอย่าอย่าพอตาย
มันมันมันฟรีข้างคุณข้างนี้บ่ฟรี
พี่แต่นั้นขามันต่ำกว่ามันกับพี่ขามันต่ำ
เออ เปลี่ยนเป็นดึงสองขั้นลองเบิ่งพี่น้องมันจังค่อยสิขึ้นเนาะครับ ขั้นเดียวบ่ไหวครับ
เอาตัวกันนะ จะมาข้าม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 กลางเด้อหันหนามาน้ำ
เอาขั้นเดียวหรือเอาสองนี่ ขึ้นบ่ละขั้นเดียวคือบ่เอาสอง ลองไหมลองไหม
มันกี่คืนนี่แต่วัดว่าเองที่อยากเนาะ
บ่ติง บ่ได้บ่ได้
พ่อพ่อมันต้องระยะช่วงพ้น เอาพ่อเราต่ออีกเส้นนึง พ่อเป็นมุมพ้นเลยป่ะนี่
เอาผู้ช่วยวันครับ ผู้ช่วยวันนะครับ เออ เออ กับผู้ช่วยเลิน อ่าลิง ลิงลิงเป็นผู้ขับครับ อ่า <coughs> โอ้ย
ว่ามันอยากให้มันง่ายบ่ พอจะตั้งเพิ่นรอด
จม จมมิตล้อ
โว้ยครับพี่เราดึงผมก็ความไม่พี่แล้ว โว้ยมันคักจังที่บ่
ขึ้นลอยลอย ขึ้น ขึ้น บ่อยู่ เออเอาแล้วพี่น้อง โอเคแล้วครับ อ่าเป็นน้ำเป็นน้ำพี่น้องมาหลายครับพี่น้องพี่น้องมาเบิงมาส้มหลายครับรถเลยขึ้น ท่านผู้ชมเยอะ นะครับให้กำลังใจกันก็เลยขึ้นไว้ครับ
ใครอยู่มันโยกโยก
เพิ่นวานเขาครับมื้อนี้ นะพี่น้องเพิ่น มาวานเขาเนาะครับเพิ่นบ่ได้ใส่เครื่องเนาะใส่มือวานพี่น้อง รถมาปั่นสองคันครับ เป็นสามสิบหกกับห้าศูนย์หนึ่งแปด แต่ว่า เจ้ายันมานั่นผ่านมาพอครับ
เพราะว่าทุกคน
เลยลงมาซอยพี่น้อง
ทุกคนง่ายบ่ได้ ทุกคนง่ายบ่ได้เห็นบ่มีหม่องอยู่ ถ้ามีหม่องอยู่ก็ดึงไป
เป็นรถไม้ครับรถ ป๋าเงินครับ
เราแลนห่างมันพอแลนห่างอยู่ว่าเป็นเรื่อง
หน้าทงนี่นี่สามสิบไร่ครับ ที่เพิ่นวานเนาะครับมื้อนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากพี่ฝากน้องเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมมาติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ